สวัสดีค่ะ พบกับแอร์และก็รายการดูดี Society Banggg ค่ะ Banggg ค่ะทุกคนทำไมต้อง Bang ใช่ไหมเพราะว่ารายการเราเนี่ยจะปรับโฉมใหม่ค่ะ เราจะ เรียลขึ้น แล้วก็เข้มข้นมากขึ้นนะคะ ยังไงฝากติดตามคอนเทนต์ด้วยนะคะ เราจะพาไปตีแผ่ทุกไลฟ์สไตล์แล้วก็ทุกการรีวิวแน่นอนเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะเข้มข้นขึ้นวันนี้นะคะ เราก็เลยจั่วหัวคลิปไว้ว่าถึงทางตันวงการ Cosmetic และ Skincare ไทยแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ LAB Society นะคะคือ Life and Beauty Lifestyle Platform ค่ะ ที่เราเนี่ยคัดเลือกแล้วก็รวบรวมสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพและความงามมาเพื่อที่จะตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ อย่างแรกเลยคือการอ่านออกเสียงของชื่อร้านเรานะคะ ร้านเราอ่านว่า LAB Society ค่ะ ซึ่งคำว่า Lab เนี่ยมาจากคำว่า Life and Beauty ที่แปลว่าสุขภาพและความงามนะคะ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยคำว่า Lab ยังหมายถึง Laboratory ค่ะ ที่แปลว่าห้องปฏิบัติการเนาะ นั่นหมายถึงว่าสินค้าที่เราคัดเลือกมาเนี่ยเป็นสินค้าที่ปลอดภัยผ่านการทดสอบจากห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคนสงสัยเลยก็คือว่าอะไรคือ Life and Beauty Lifestyle Platform ใช่ไหมคะ Life and Beauty Lifestyle Platform ก็คือการที่เราเนี่ยมุ่งหวังว่าสินค้าที่เราคัดสรรมาเนี่ยจะไปตอบโจทย์การใช้ชีวิตของทุกคน เพราะเรามองว่าการที่ทุกคนอยากจะลุกขึ้นมาเนี่ยแบบดูแลตัวเองได้ในทุกๆวันแล้วมีความสุขอะ่ะเราก็ควรจะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับรูปแบบการใช้ชีวิตของเราเองนะคะ โอ้โห
โอ้โห
เรียกว่ามาเป็นชุดเลยนะคะอันนี้ก็จริงๆเราต้องตอบในส่วนของคำว่า Organic กับ Natural Product ก่อนนะคะว่าทำไมเราเลือกที่จะมาลุย Skincare ที่เกี่ยวกับ Natural กับ Organic ด้วย คือต้องถามว่าการที่บอกว่าเห็นผลเนี่ยเห็นผลคือหมายความว่ายังไงในความหมายของทุกคนคือ 1 วันแล้วเห็นผลเลย หรือว่า เรามองว่าการที่ใช้ Skincare ส่วนใหญ่การผลิตมาก็เพื่อที่จะไปตอบโจทย์ในการดูแลผิวของทุกคนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย Skincare เหล่านี้ตอบโจทย์ในการดูแลผิวแน่นอน ส่วนในเรื่องของการที่เราอยากแนะนำ natural and organic product ให้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพผิวที่ดีไปในระยะยาว ไม่ต้องทนในการที่จะ absorb พวกสารพิษ ลดการใช้สารเคมีเพื่อไม่ให้ผิวเราเนี่ยติดสาร แล้วหนักสุดก็อาจจะเป็นการสะสมที่ทำให้เกิดเสี่ยงการเป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะโอ้แล้วก็คำถามที่ทุกคนอาจจะสงสัยจริงๆเนาะแล้วก็คิดว่าลิงก์กับหัวข้อที่เราจั่วไว้เรื่องว่าถึงทางตันวงการ Skincare และ Cosmetic ไทยแล้วหรือเปล่าก็คือทำไมเราถึงมาลุย สินค้าที่ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับสินค้าของไทยด้วยในแง่ของ Skincare แล้วก็ Cosmetic เรามองว่าเราอยากเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งอะค่ะที่สนับสนุน SME ไทยเนาะจริงๆ คือถ้าลองไปดูตลาดเดี๋ยวนี้ SME ไทยอะทำสินค้าดีๆออกมามากมายเลย แต่เขายังขาดเวทีในการแสดงศักยภาพค่ะ ฉะนั้นวันนี้เรารู้สึกว่าเราเองคนหนึ่งอะที่เห็นสินค้าในอินเทอร์เน็ตที่เขาไม่ได้มีแบบหน้าร้าน แต่เรารู้สึกว่าของน่าใช้ จะทำยังไงให้คนรู้สึกว่านอกจากน่าใช้แล้วเนี่ยเขายังเข้าถึงได้ง่าย เขาไปลองได้ ก็สิ่งที่ต้องตอบโจทย์ก็คือหน้าร้านใช่ไหมคะควรจะมีหน้าสาขา ฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากบอกว่าเนี่ยอยากชวนทุกคนที่มี passion แล้วก็เป็น SME ไทยว่าเราเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่สนับสนุนคุณจริงๆ ในเรื่องที่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยมีสินค้าที่ตรงคอนเซปต์กับเรา แล้วก็มี passion ที่อยากจะนำ Skincare หรือว่า Cosmetic ไทยดีๆเนี่ยเสนอคนไทยด้วยกันเอง เรายินดีที่จะเชิญทุกคนนะคะที่มี passion แล้วก็มองว่าพร้อมแล้วที่อยากจะให้สินค้าเนี่ยดูแลคนไทยนะคะ มาสามารถร่วมกับแพลตฟอร์ม LAB Society ได้ค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะเปิดโอกาสนะคะ อุดหนุนสินค้า Skincare Cosmetic ไทย แล้วก็เปิดใจลองดูว่าจริงๆของไทยอ่ะไม่อยากให้แบบบางคนนะ เจอคำว่า Skincare ไทย Cosmetic ไทยแล้วยี้ทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยแบรนด์ไทย แต่พอรู้แล้วรู้สึกว่าจริงหรอแบบใช่หรออะไรเงี้ยไม่เชื่ออยากให้ลองเปิดใจดูค่ะว่าวันนี้คือ Skincare ไทยแล้วก็ Cosmetic ไทยเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่ราคาย่อมเยาแล้วก็มีคุณภาพเช่นเดียวกันนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะสนับสนุน SME ไทยนะคะยังไงถ้าเกิดนึกว่าอยากจะลองสนับสนุนหรือว่าอยากมาลอง Cosmetic Skincare ไทยนึกถึง LAB Society ได้เลยค่ะ LAB Society นะคะ เราเป็นแพลตฟอร์มที่คัดเลือกสินค้าเพื่อสุขภาพและความงามมาให้ทุกคนแล้ว เน้นว่าเราคัดสรรมาให้แล้ว จะได้ไม่ต้องปวดหัวกันว่าอันไหนดีหรือไม่ดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราคัดสรรสิ่งที่จะมาตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์รับรองว่าการดูแลตัวเองในทุกวันเนี่ยจะไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ และถ้าเกิดใครอยากที่จะมาหาสินค้าที่ครบถ้วนทางด้านสุขภาพและความงาม รวมถึงสนับสนุน SME ไทยด้วยก็แวะมาที่ LAB Society ได้เลยทุกสาขา แล้วก็ทุกช่องทางของเราเลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็อยากให้มาช้อปปิ้งที่ LAB Society ได้เลยค่ะรับรองว่าจะได้ Skincare ที่ตอบโจทย์เรื่องการดูแล Sensitiveskin กลับไปแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ถ้าเกิดใครสามารถแวะมาที่สาขาได้นะคะ เรามีถึง 5 สาขาเลย ก็ที่สาขาของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่า Beauty Advisor ของเราเนี่ยจะ hard sell เพราะว่าเราอ่ะยินดีให้คำปรึกษาอย่างเป็นกันเองแน่นอนค่ะ และนี่นะคะเราก็อยู่กันที่สาขาที่ 5 ของ LAB Society แล้วนั่นก็คือเมเจอร์ปิ่นเกล้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศร้านพร้อมกับ Product Highlight ของเรานะคะ ก่อนอื่นเลย ตัวแรกที่จะเห็นมาทั้ง EP นี้เลยก็คือหน้ากากของ c o o l Mark ตัวนี้เนาะจากที่เห็นก็คือเราใส่แล้วแบบสบายกระชับหน้ามาก ตรงนี้พูดแล้วก็หายใจคล่องค่ะ เพราะว่าพูดมาเยอะแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูตัวต่อไป มาที่ตัวถัดไปเลยค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Esse Rejuvenate Serum นะคะโหแพ็กเกจปังมาก แต่คุณสมบัติก็ปังไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับใครนะที่อยากที่จะมีผิวที่อ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็คงความนุ่มนะคะ แล้วก็ฟูของผิวเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เพราะเขาจะมีโปรตีนรังไหมนะคะ ตอนนี้ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนิดนึงเนาะ ทุกคนอาจจะคิดว่าครีมที่เกี่ยวกับริ้วรอย หรือว่าตัว essence ที่เป็นริ้วรอยเนี่ย ตัวเซรั่มจะเนื้อหนักใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้คือซึมไวมาก นี่คือเป็นเนื้อเซรั่มที่ซึมไวนะ ช่วยในเรื่องริ้วรอยด้วยค่ะ นี่เลยเอเซ่ค่ะ Rejuvenate Serum ตัวนี้ มาที่ตัวถัดไปเลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายต้องการเวชสำอาง เราจะแนะนำเป็น Equilibrium ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Toning and Nourishing Makeup Remover นะคะ อย่างตัวนี้ถ้าเกิดใครนะคะ เป็นปัญหาผิวแพ้ง่ายใช่ไหม คุณสมบัติของ Equilibrium เนี่ยเขาอะก่อตั้งโดยเภสัชกรไทยที่ต้องการที่จะให้ผิวของเราเนี่ยอุดมด้วยความสมดุลของผิวนะคะทำให้ผิวของเรามี balance เนาะทำให้ผิวเราแข็งแรงไม่แพ้ง่ายนั่นเอง ตัวนี้แนะนำค่ะ เราจะ texture เขาจะเป็นใสๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้คู่กับสำลีเนาะเช็ดยังไงก็ไม่ระคายเคืองผิวค่ะ ตัวนี้ไม่มีในส่วนของแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายค่ะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะสำหรับใครที่อยากมีผิวกระจ่างใสแต่แพ้ง่ายแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ Bill on a Roll นะคะเซรั่ม Concentrate ค่ะเซรั่มเข้มข้นที่จะช่วยในเรื่องของผิวเนี่ยให้กลับมากระจ่างใสนะคะคืนความสดใสให้ผิวแล้วก็ลดการอักเสบของผิวด้วยค่ะ ตัวนี้เขาเป็น 5 ฟรีนะทุกคนก็คือไม่มีซิลิโคนน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนด้วยค่ะสำหรับใครที่มองหานะคะ ตัวเนื้อเซรั่มตัวนี้ขอบอกเลยว่า เหมาะกับผิวแพ้ง่ายมาก เพราะว่าไม่กลัวเรื่องอุดตันด้วยเราลองเนื้อให้ดู เขาเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลยค่ะ ฉะนั้นคือเราลงได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะทุกคนโห ลงแล้วผิวจะรู้สึกชุ่มชื่นทันทีเลย แนะนำบิวตัวนี้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของ Product ในร้านของ Lab Society ของเรานะคะไงก็ถ้าเกิดใครนะคะ อยากที่จะหาสินค้าที่เน้นในเรื่องของ Organic Natural รวมถึงมีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมแวะมาที่ Lab Society ได้เลยทั้ง 5 สาขารวมถึงช่องทางทุกช่องทางของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ www.lab-society.com นะคะ หรือว่าทาง Shopee ทาง Lazada นะคะ และที่อื่นๆอีกมากมายค่ะ อย่าลืมนะคะ แวะมาที่ Lab Society ได้เลยค่ะ แล้วมาพบกันที่ Lab Society นะคะ